สวัสดีครับ มาคุยกันเรื่องการเลือกลำโพงคอมพิวเตอร์กันดีกว่าครับ เรื่องที่ดูเหมือนจะง่าย ๆนะครับ แต่เชื่อไหมคะว่ารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนประสบการณ์การฟังของเราไปได้แบบคนละเรื่องเลย เคยเป็นกันไหมครับ อารมณ์แบบว่าเสียงจากคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันขัดใจซะเหลือเกิน มันไม่ได้ดั่งใจเลย เป็นความรู้สึกที่น่าหงุดหงิดมากๆเลยนะครับ ว่าไหม คือไม่ว่าจะตอนประชุมออนไลน์เนี่ยนะ ฟังใครพูดก็ไม่รู้เรื่องเลย หรือจะฟังเพลงโปรดสักหน่อย โห เสียงมันแห้งซะจนแบบอารมณ์หายหมด หรือกระทั่งดูหนังฉากแอคชั่นที่มันต้องแบบตู้มต้าม แต่เสียงที่ได้ยินกลับแบนแต๊ดแต๋ไม่มีพลังเลย ส่วนใหญ่ปัญหามันก็มาจากลำโพงติดเครื่องที่แถมมานั่นแหละครับ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่าถ้าจะหาลำโพงคู่ใจสักตัวเนี่ย เราต้องดูอะไรกันบ้าง นี่คือ 5 ข้อหลักๆ ที่ต้องเช็คเลยนะคะ ข้อแรกเลย Character หรือก็คือเราจะเอาไปทำอะไรเป็นหลัก เพราะลำโพงสำหรับเล่นเกมกับฟังเพลงเนี่ย เสียงมันคนละแนวกันเลยนะ 2. การออกแบบ อันนี้ก็สำคัญใช่ไหมล่ะครับ มันต้องสวยเข้ากับโต๊ะคอมของเราด้วย 3. การเชื่อมต่อ ชอบแบบไหน ไร้สายสะดวกสะดวกหรือชอบแบบเสียบสายที่มันเสถียรเทียน 4. การควบคุม ปุ่มปรับต่างๆ เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ใช้ง่ายไหม และสุดท้ายข้อ 5 การรับประกัน อันนี้เพื่อความสบายใจยาวๆเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลยดีกว่า กลุ่มลำโพงสำหรับมือใหม่ ที่งบสบายๆ แต่คุณภาพเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากๆในตลาดตอนนี้เลยครับ และแน่นอนครับพูดถึงรุ่นเริ่มต้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Creative Pebble คือซีรีส์นี้เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนเลยนะ ด้วยดีไซน์ที่เหมือนก้อนหินมนๆ น่ารักน่ารัก เรียบง่ายแต่ดูดี แล้วก็driver ที่มันเอียง 45 องศา อันนี้เขาคิดมาดีนะคะ เพราะเสียงมันจะพุ่งเข้าหูเราพอดีเป๊ะเลย ที่สำคัญคือติดตั้งง่ายมาก แค่เสียบปุ๊บใช้ได้ปั๊บ แล้วคำที่ได้ยินบ่อยที่สุดเกี่ยวกับลำโพงซีรีส์นี้ก็คือ เสียงดีเกินราคาครับ คือมันเป็นคำสั้นๆ ที่บอกทุกอย่างเลยนะ ว่ามันคุ้มค่าขนาดไหน ทีนี้ไอ้3รุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันต่างกันยังไง มาดูกันครับ ตัว Pebble รุ่นแรกเลยนะคะ ใช้ไฟจาก USB-A ราคาเบาๆ 790 บาท ขยับขึ้นมาหน่อยเป็นรุ่น SE ราคา 990 ตัวนี้จะได้ไฟ RGB วิบวับสวยๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพอร์ต USB-C และตัวสุดท้ายรุ่น V2 ราคา 1,050 ตัวนี้จะไม่มีไฟนะ แต่เขาอัปเกรดเรื่องพลังเสียงมาให้แทน ผ่าน USB-C เหมือนกัน แถมมีสวิตช์ปรับ gain มาให้ด้วย ซึ่งไอ้เจ้าสวิตช์ gain เนี่ย มันก็คือปุ่มที่ช่วย boost พลังเสียงให้ดังขึ้นไปอีก step หนึ่งนั่นเองครับ โอเค ทีนี้ลองขยับงบขึ้นมาอีกนิดนึง ในโซนที่ไม่เกิน 2,000 บาท โห บอกเลยว่าโซนนี้มีตัวเลือกที่น่าสนใจเพียบเลยครับ คือคุณภาพเสียงกับการใช้งานเนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นเลย ในงบนี้เนี่ยมีตัวเด็ดๆ ให้เลือกตามสไตล์ของแต่ละคนเลยครับ อย่างถ้าใครชอบลุคคลาสสิกซิกหน่อยนะ โต๊ะคอมมีของแต่งลายไม้สวยๆ ต้องนี่เลย Edifier R-Line 19BT แต่ถ้าเป็นสายเบส ชอบเสียงตึบๆ หนักๆ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ไปที่ Creative Pebble Plus เลย เพราะเขามีซับวูเฟอร์แยกมาให้โดยเฉพาะ ส่วนใครที่ชอบโต๊ะโล่งๆ มินิมอลมินิมอลอยากประหยัดพื้นที่ใต้จอ Xiaomi Redmi Soundbar นี่คือตัวเลือกที่ลงตัวสุดๆ แล้วครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราจะพาไต่ระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องเสียงมากขึ้น อยากได้ประสบการณ์ที่แบบเต็มอิ่ม สมจริง ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือดูหนังครับ และนี่เลยครับ Creative Pebble X Plus ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของตระกูล Pebble เลย มาเป็นระบบ 2.1 มี Subwoofer ให้ มีไฟ RGB ด้วย แต่ที่เด็ดสุดๆ เลยนะ คือมันมีฟีเจอร์ลับสำหรับเพิ่มพลังเสียงด้วยครับ คือปกติแล้วเนี่ย พอเราเสียบสาย USB จากคอม ลำโพงตัวนี้จะให้กำลังขับอยู่ที่ 15 วัตต์ RMS ซึ่ง RMS ก็คือหน่วยวัดกำลังขับจริง ๆ แบบต่อเนื่องของลำโพงนั่นแหละครับ เอาจริง ๆ 15 วัตต์นี่ก็ดังเหลือ ๆสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วนะ แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราหาอะแดปเตอร์ USB-C PD ที่จ่ายไฟได้ 30 วัตต์มาเสียบเพิ่มเข้าไปนะ โอ้โห พลังเสียงมันจะพุ่งขึ้นไปเป็น 2 เท่าเลยครับ กลายเป็น 30 วัตต์ RMS นี่แหละครับ คือการปลดล็อกพลังที่แท้จริงของมันออกมา แล้วความต่างเนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆ น้อยๆ เลยนะครับ เพราะขนาดรีวิวจากสื่อใหญ่อย่าง Overclock Zone TV เขายังใช้คำว่า คุณภาพเสียงมันแบบคนละโลกกันเลย โอ้โห เป็นการยืนยันเลยว่า การต่อไฟเพิ่มเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ ครับ และสำหรับใครที่แบบว่าอยากไปให้สุดจัดโต๊ะคอมแบบ Ultimate Setup ที่เสียงต้องเทพ แต่ดีไซน์ต้อง clean clean คำตอบสุดท้ายอาจจะเป็นตัวนี้ครับ Creative Katana เป็น soundbar ระดับพรีเมียมที่เกิดมาเพื่อ gaming และดูหนังโดยเฉพาะเลย ตัว Katana เนี่ยเขาจะมีให้เลือก 2 รุ่นหลักๆ นะครับ คือ V2 กับ V2X ถามว่าต่างกันตรงไหน จุดต่างสำคัญเลยก็คือขนาดของซับวูเฟอร์ครับ รุ่น V2 ตัวดั้งเดิมเนี่ยจะให้พลังเสียงสูงสุดถึง 252 วัตต์ มาพร้อมกับซับขนาด 6.5 นิ้ว ใหญ่สะใจเลย ส่วนรุ่นใหม่ V2X เขาจะย่อขนาดซับลงมาเหลือ 5.25 นิ้วทำให้ขนาดโดยรวมมันเล็กลงไปถึง 40%เลยนะ เหมาะมากสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด แต่พลังเสียงก็ยังเหลือๆครับ อยู่ที่ 180 วัตต์ โอเคครับ หลังจากที่เราดูตัวเลือกเด็ด ๆ กันมาเยอะแล้ว ตอนนี้อยากจะชวนมาคุยในประเด็นที่สำคัญมาก ๆ และอาจจะเป็นตัวที่พลิกการตัดสินใจของใครหลาย ๆ คนได้เลย นั่นก็คือช่องว่างระหว่างสเปคบนกระดาษ กับการใช้งานจริงครับ เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า จะเป็นยังไงถ้าเราเลือกลำโพงที่สเปคดูดีมาก รีวิวก็เชียร์กันสุดๆ แต่พอเราซื้อมาใช้เองที่บ้าน กลับเจอปัญหาที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน นี่เป็นคำพูดจริง ๆ เลยนะครับ จากผู้ใช้งานคนหนึ่งในเว็บบอร์ด Reddit เขาเล่าประสบการณ์ของเขาว่า พอผมเร่งเสียงจนสุดลำโพงมันก็ดับไปเลย ต้องถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่ตลอดเลยครับ โดยเฉพาะตอนที่เบสมาหนัก ๆ นี่เลยครับ คือปัญหาที่สเปคบนกล่องไม่เคยบอกเรา ซึ่งปัญหานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับลำโพงรุ่น Creative Pebble Pro ครับ อาการก็คือลำโพงจะดับไปเฉยๆเลยตอนที่เราเร่งเสียงดังๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ใช้คู่กับอะแดปเตอร์ 30 วัตต์ที่เขาโฆษณาไว้นั่นแหละครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนคนเดียว แต่มีผู้ใช้งานจากทั่วโลกเลยครับ ที่เจอปัญหาแบบเดียวกันเป๊ะๆ แล้วเรื่องนี้สอนอะไรเรา บทเรียนสำคัญเลยก็คือ การจะเลือกซื้อของให้ฉลาดที่สุดเนี่ย เราต้องดูข้อมูลให้ครบทั้ง 3 ด้านเลยครับ คือต้องดูทั้งสเปคจากผู้ผลิต อ่านรีวิวจากนักรีวิว และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องไปฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริง ๆ ด้วยครับ ฉะนั้นกลับมาที่คำถามสำคัญ อะไรคือหัวใจของเรื่องนี้คำตอบก็คือลำโพงที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนอ่ะ มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ของเราเป็นแบบไหน งบประมาณเราเท่าไหร่ และเราต้องการเอาไปใช้งานแบบไหน ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็น่าจะได้เครื่องมือที่จะช่วยในการตามหาลำโพงที่ใช่ที่สุดสำหรับตัวเองกันแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับว่า ระหว่างสเปคที่สวยหรูบนกระดาษ รีวิวจากคนที่น่าเชื่อถือ หรือประสบการณ์จริงจากเพื่อนๆผู้ใช้งานด้วยกันสำหรับตัวเราแล้ว อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการนิยามคำว่าเสียงที่ดีที่สุดครับ